เออ เราได้มาเยอะแล้ว เสียแค่นี้ไม่เป็นไรหรอกมั้ง หนึ่งร้อยเองนะคะ โอ้โห อีกตัวเดียวเท่านั้น นะ โอ้ ปกตินานขนาดนี้นะ มันต้องเข้าฟีเจอร์แล้วนะ แต่วันนี้ไม่เข้าเลยเพื่อนๆ
คำเตือนจากบาโบ คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่เหมาะสมกับเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรได้รับคำแนะนำและไม่แนะนำให้ทำตามจ้า
สวัสดีนะคะ เพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ มาพบกับบาโบอีกเช่นเคยนะคะ กับ SweetBonanza แต่วันนี้มากับ X Christmas เหมือนเดิมนะคะ ทุนวันนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสอง เพื่อนๆ เราเคยทำทุน ห้าสิบ นะคะ ทุนน้อย อ่า ในเวอร์ชัน SweetBonanza เวอร์ชัน original เนาะ แต่วันนี้นะคะ เรามาเวอร์ชัน อ่า X Christmas นั่นเองนะคะ ทุนน้อยนะคะ เพราะว่าเรายังไม่เคยทำทุนน้อยของเวอร์ชัน X Christmas เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทุนหนึ่งร้อยสองของเราจะได้อะไรบ้างเนาะ อ่ะ ขออนุญาตปรับ bet นะคะ ไปอยู่ที่สองละกันนะคะ ทุนห้าสิบเรา bet ไปที่หนึ่งใช่ไหม อ่ะ แต่นี้ทุนหนึ่งร้อยเรา bet ไปที่สองละกันเนาะ ปึ๊บ แล้วก็ แตกไม่แตกไม่รู้ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะคะ คลิปนี้รู้สึกว่าใจคอไม่ค่อยจะดีเลยเพื่อนๆค่ะ รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้มากับดวงยังไงไม่รู้นะ ปึ๊บ โอ้โห องุ่น กล้วยมา โอ้โห กล้วยมาต่อไป เออเออ สวย นะคะ ถือว่าเริ่มต้นได้ดีนะคะ จบเกมไม่รู้ ไม่รู้ว่าจะสวยแบบนี้หรือเปล่า ปึ๊บ อ่า กล้วยมา โอ้โห วันนี้เกลือนะเพื่อนๆนะ ไม่ค่อยจะคอมโบเลยนะคะ ปึ๊บ โอ้โห เปื่อยมากๆเลยเพื่อนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเวอร์ชันนี้กับเวอร์ชัน อ่า original ของเขาเนี่ยมันจะแตกต่างกันยังไงกับทุนน้อยเนาะ แต่บาโบก็เล่นในช่วงเวลาปกตินะเพื่อนๆ ทำไมรู้สึกว่าหลังๆมาเริ่มไม่เข้าแล้ว อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ เวลาเดิมเดี๋ยวเราลองมาเปลี่ยนเวลาไปเล่นเที่ยงคืน เที่ยงคืนเนาะ ประมาณเที่ยงคืนดูเพื่อนๆค่ะ ปึ๊บ สำหรับใครนะคะที่เพิ่งเข้ามาดูบาโบใหม่นะ <laughs> บอกทุกคลิปนะคะ บอกทุกคลิปตลอดเลยว่าฝากกดติดตาม โอ้โห เพื่อนๆ เออสวย จังหวะเมื่อกี้สวยนะคะ ก็ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ ให้บาโบด้วยนะ กดกระดิ่งได้ยิ่งดีเลยนะ หรืออยากให้บาโบทำทุนเท่าไหร่ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกับบาโบได้นะคะ โอ้โห วันนี้ลูกอมลงยากเหลือเกินเพื่อนๆค่ะ อ่ะ เหลือห้าสิบแปดแล้วทุนหนึ่งร้อยเพื่อนๆ มาดูกันดีกว่าว่าวันนี้จะชวดกันไหมเอ่ยนะคะ อ่า แต่ถ้าสำหรับบาโบแล้วอ่ะ ตัวเองจะชอบเล่นทุนที่แบบหนานิดนึงเพื่อนๆ เพราะว่า เราสามารถไปต่อได้ไง ซื้อฟิวเจอร์ได้ เวลาตัวคูณมันเข้าอ่ะ มันเข้าเยอะนะ แต่เวลาเราแบบมีทุนน้อยเงี้ย มันได้ มันได้ก็จริงเพื่อนๆ แต่มันจะได้น้อยมานิดนึงนะ แต่ถ้าเราทุนหนาตัวคูณมันเยอะอะไรแบบเนี้ย มันก็แบบ เออ มันก็เข้าดีไง เนาะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ เพิ่งเข้ามาดูบาโบใหม่นะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้บาโบด้วยนะ ปึ๊บ หรืออยากให้ทำทุนเท่าไหร่นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกับบาโบได้นะ ทำให้ได้ก็จะทำนะคะ ทำไม่ได้ก็จะทำเหมือนกันนะคะ แต่แตกไม่แตกอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ เพราะว่าไม่มั่นใจเหมือนกัน เพราะว่าขนาดมารอบนี้เนี่ย ยังรู้สึกว่าใจคอตัวเองไม่ค่อยจะดีเลยเพื่อนๆ พกทุนมาหนึ่งร้อยอะไรแบบเนี้ย เออ วันเนี้ยรู้สึกใจคอไม่ค่อยจะดีจริงๆ เพื่อนๆ รู้สึกว่าจะชวดกำไรยังไงไม่รู้นะ อ่า แต่ยังไงเราก็มาวัดกันดูละกัน หกสิบหก สุดท้าย อ่า หกสิบหก สุดท้ายนะจ๊ะ ปึ๊บ หน้าร้อนแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะ จะเดินทางกลับบ้านหรือเดินทางไปไหนนะคะ เออ มันหยุดยาวช่วงปีใหม่เนาะ เดินทางไปไหนมาไหนนะคะ รักษาสุขภาพนะคะ ระวังอุบัติเหตุกันด้วยนะ ปึ๊บ กล้วยไหลต่อไหม โอ้โห เสียดาย วันนี้ก็คอมโบบ่อย พอสมควร แต่ แต่ไม่เหมือนเมื่อก่อน นะคะ ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะคะ รู้สึกว่าเกมเปลี่ยนไปเหมือนเธอเปลี่ยนใจอีกแล้ว นะคะ โห บาโบนั่งกดไปลุ้นไปแบบเก้าอี้แทบ เอ้ย ก้นแทบจะไม่ติดเก้าอี้อะไรวะ เออ ถูกแล้วนะคะ ก้นแทบจะไม่ติดเก้าอี้อยู่แล้วเพื่อนๆ ลุ้นมากเลยนะคะ เวลาทุนน้อยๆนี่คือ เออ ลุ้นมันจะแตกไหมวะ มันจะ มันจะยังไงอะไรแบบเนี้ยนะคะ น่าจะไม่เข้านะคะ แต่ทุนห้าสิบก็แบบได้มาแบบชวดๆเนาะ แต่อันนี้ทุนหนึ่งร้อยบาโบไม่รับประกันว่ามันจะแตกหรือไม่นะ ถ้าใครที่ขอ ขอบาโบทำทุนแล้ว แต่มันไม่แตก ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ทำแล้วแต่มันไม่แตกจริงๆ เราก็ต้องเอาความเป็นจริงอะเนาะ เพราะว่าเกมแบบนี้เนี่ยก็ต้องมีได้มีเสียบ้างเพื่อนๆ เราได้อย่างเดียวเนี่ยเขาก็ต้องขาดทุนแน่นอนนะคะ ก็เหมือนเราเป็นผู้ให้กับผู้รับอะไรแบบเนี้ย ให้ก่อนถึงจะได้รับ เออ คิดในแง่ดีไว้ก่อนบาโบเอ๋ย โอ้โห จะรัวไปไหน เออ สี่สิบสี่ สุดท้ายนะคะ เพื่อนๆมาดูกันดีกว่าว่า ว่าจะแตกไหม ว่าจะเข้า อ่า ฟีเจอร์ไหม ปึ๊บ โอ้โห เปื่อยแล้วเพื่อนๆดูจากทรงแล้วน่าจะแบบไม่เข้านะคะ วันนี้เราชวดแน่ๆ นะ ถ้าบาโบรู้สึกใจคอไม่ค่อยจะดีแบบนี้ยังไงก็ชวดแน่นอนนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ เพิ่งเข้ามาดูบาโบใหม่นะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ เขาก็จะบอกไอ้บาโบมึงจะย้ำอะไรนักหนา กูกดติดตามแล้วอะไรแบบประมาณนี้หรือเปล่า โอ๊ย ติดอ่างอีกแล้วนะคะ เพื่อนค่ะ ตื่นเต้น เวลาพกทุนมาน้อยๆนี่แบบ โอ้โห ตื่นเต้นไม่ไหวนะคะ ปึ๊บ โอ้ชวดแน่นอน ยี่สิบแปด สุดท้าย โอ้โห ยังได้มาตั้งหกบาท แล้วไปต่อ ไปต่อ ไปต่อ คิดจะไปต้องไปให้สุด ถ้าจะหมดก็ต้องหมดให้สุดนะคะ เพื่อนๆขา เออ เราได้มาเยอะแล้ว เสียแค่นี้ไม่เป็นไรหรอกมั้ง หนึ่งร้อยเองนะคะ โอ้โห อีกตัวเดียวเท่านั้น นะ โอ้ ปกตินานขนาดนี้นะ มันต้องเข้าฟีเจอร์แล้วนะ แต่วันนี้ไม่เข้าเลยเพื่อนๆ นะ วันนี้ไม่เข้าเลย ถ้าใครที่เพิ่งดูคลิปนี้นะ แล้วคิดว่า เออ บาโบทำคลิปมันไม่แตก ไปดูคลิปเก่าๆก่อนนะคะ ทำแตกมาหลายคลิปแล้ว เกลือคลิปนี้ก็คงไม่เป็นไรหรอกเนาะ เออ ฝากไปดูคลิปเก่าๆของบาโบด้วยนะคะเพื่อนๆ ปกติก็จะทำ อ่า พวกทางเลือกให้เพื่อนๆที่จะซื้อฟีเจอร์ว่าราคาไหนดีอะไรประมาณนี้ เราเคยเทียบกันไปแล้วเนาะ โอ้โห อีกตัวเดียวเท่านั้นนะคะ ถ้าใครอยากที่จะลองซื้อฟีเจอร์ของเกมนี้นะคะ ก็สามารถย้อนไปดูคลิปเก่าๆของบาโบได้นะ ตัดสินใจก่อนที่จะซื้อฟีเจอร์นะคะ เพื่อนๆว่าราคาไหนดีเนาะ อ่า อ่า เดินทางมาถึง เจ็ดสุดท้ายเพื่อนๆจ๋า ห้าสุดท้ายละ ปึ๊บ โอ้โห เกลือ ปึ๊บ โอ้ เพื่อนๆค่ะ วันนี้เราเกลือนะคะ บาโบผิดหวังอีกแล้ว ผิดหวังในตัวเองมากๆเลยนะคะ เพราะปกติก็แตกมาตลอดเนาะ แต่วันนี้ไม่แตกไม่เป็นไรนะคะ คลิปหน้านะคะ บาโบจะกลับมาแก้ตัวกันใหม่ เออ คลิปหน้าบาโบจะกลับมาแก้ตัวกันใหม่นะคะ แก้มือแก้ตัวกันใหม่นั่นแหละ เออ จะกลับมากับทุนเท่าไหร่หรือเครดิตเท่าไหร่ก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
Can we be friends?